สวัสดีครับ ผมมดครับ
สวัสดีครับ ผมต้นครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์ AI ในห้องเรียนนะครับ กับทีมนโยบายปฏิรูปการศึกษาจาก TDRI นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่มาด้วยกันกับตอนที่ สาม แล้วนะครับ ซึ่งในตอนที่สามเนี่ยเราก็จะมาดูกันครับว่าเราจะสามารถนำ AI เนี่ยไปใช้นะครับ เพื่อช่วยพัฒนาแผนการสอนได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแผนการสอนเนี่ยถือว่าเป็นงานหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ต้นที่มีความสำคัญมากๆเนาะกับการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับในห้องเรียน
จริงๆ การทำแผนการสอนเนี่ยครับเป็นงานที่แทบจะสำคัญที่สุดของคุณครูรองจากการสอนจริงๆเลย ถึงขนาดมีคำพูดที่ว่าการเรียนรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีการวางแผนที่ดีมาก่อน แต่ว่าในชีวิตการทำงานของคุณครูครับ การวางแผนการสอนที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายมากๆ เพราะว่าเราก็ต่างมีความถนัดที่ต่างกัน มีปัญหาภาระงานอื่นๆเข้ามา แต่ว่าโชคดีครับที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มมีงานวิจัยมากขึ้น ชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI น่าจะช่วยให้ครูทำแผนการสอนที่มีคุณภาพได้ง่ายขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้น แต่ว่าถ้าจะเริ่มใช้ AI ทำแผนการสอนนะครับ เริ่มต้นยังไงดีครับโมด
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการ search นะครับบน Google ก่อนเลยว่าเออถ้าเราจะเอา AI มาใช้ทำแผนเนี่ยเราควรที่จะสั่งงาน AI อย่างไรเนาะซึ่งจริงตรงนี้เนี่ยก็มีคนนะครับมากมายที่มีการแชร์เนาะตัวอย่างคำสั่งนะครับที่ครูสามารถเนี่ย copy นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งในตัวอย่างคำสั่งเนี่ยอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่ครูต้องทำเนี่ยก็แค่กรอกข้อมูลที่จำเป็นใช่ไหมครับบริบทที่เกี่ยวข้องกับห้องเรียนตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาที่ครูจะสอนนะครับ หัวข้อของหน่วยการเรียนรู้ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์การเรียนรู้ว่าอยากให้เกิดอะไรขึ้นกับผู้เรียนนะครับ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้เนาะซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าต้นเป็นครูสังคมเนาะ เนาะเราอยากให้สอนสักเรื่องหนึ่งก็อาจจะพิมพ์เข้าไปเนี่ย AI มันก็จะให้คำตอบออกมา จากตรงนี้เนี่ยต้นดูคำตอบแล้วต้นคิดว่ามันมีคุณภาพเป็นยังไงบ้าง
ผลลัพธ์ของ AI ที่ออกมาเนี่ยครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยก็คือมีองค์ประกอบหลักๆที่แผนการสอนควรมีไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายก็ดีวิธีการสอนวิธีการประเมินเนี่ยครบถ้วนชัดเจนแล้วก็ทำออกมาได้ไวมาก แต่ว่าถ้าผมจะต้องหยิบแผนนี้ไปสอนจริงๆเนี่ยครับก็อาจจะมีความกังวลพอสมควร เพราะว่ายังขาดรายละเอียดโดยเฉพาะในขั้นตอนของการสอนว่าจะทำอย่างไรครับ
จริงๆ ตรงนี้ก็สามารถแก้ได้นะครับต้นผมเข้าใจว่าแผนการสอนเนี่ยมันก็คงเป็นงานที่ น่าจะต้องมีความซับซ้อนเนาะแล้วก็อาจจะมีหลายองค์ประกอบที่เราอาจจะต้องค่อยๆทำเนาะสมมติว่าคนคนนึงเนี่ยเป็นครูก็อาจจะต้องค่อยๆทำทีละองค์ประกอบเนาะ AI ก็เหมือนกันครับถ้าเป็นงานที่ซับซ้อนมากๆเนี่ยแน่นอนว่าเรา สั่งให้มันทำในครั้งเดียวอย่างเงี้ยงานที่ได้ออกมามันก็อาจจะยังไม่ได้มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานที่เราต้องการเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆครับเราก็อาจจะแยก ไอองค์ประกอบเหล่านั้นอะมาทำทีละส่วนก่อนแล้วค่อยรวมมันเข้าด้วยกันนะครับว่าแต่แผนการสอนนะครับต้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเหรอครับ
หลักๆในแผนการสอนเนี่ยจะมีอยู่สามส่วน ส่วนแรกก็คือเป้าหมายการเรียนรู้ ซึ่งกำหนดว่าในคาบนั้นเนี่ยที่จะสอนต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับเด็ก ส่วนที่สองก็คือการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือขั้นตอนการสอนว่าครูเนี่ยจะสอนอย่างไร แล้วก็ส่วนที่สามก็คือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ว่าคาบนั้นเนี่ยคุณครูจะใช้วิธีการใดเพื่อทราบว่า นักเรียนเนี่ยไปถึงตามเป้าหมายการเรียนรู้ที่เขียนไว้แล้วครับ
อืมถ้ารู้อย่างนี้แล้วว่ามีสามองค์ประกอบหลักๆเนาะงั้นเรามาเริ่มทำกันในส่วนแรกกันก่อนไหมครับต้นเนาะเพื่อที่คุณภาพของแผนมันจะได้ดีขึ้นเนาะถ้าสมมติว่าเราจะเริ่มทำไอ้ตัวเป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยผมมีคำถามก่อนเลยอย่างแรกเนาะว่าไอ้เป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยมันมันคืออะไรครับแล้วมันมีความสำคัญจำเป็นอย่างไรกับการทำแผนการสอน
อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าเป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยคือการที่คุณครูเขียนมาว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้อะไรจากการเรียนคาบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดเป้าหมายก็เลยเป็นเรื่องแรกๆที่ครูต้องทำก่อนที่จะไปเลือกวิธีการสอนแล้วก็วิธีการประเมินที่จะใช้ทีนี้ในส่วนของเป้าหมายการเรียนรู้อะครับก็ยังแบ่งได้เป็นสองกลุ่มย่อยเราเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนที่เรียกว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้ วัตถุประสงค์เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับในแผนเพราะว่าเป็นการที่คุณครูเนี่ยระบุไปในแผนให้ชัดเจนเลยว่านักเรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้จึงจะแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ในเรื่องต่างๆแล้วยกตัวอย่างก็คือถ้านักเรียนมีความเข้าใจแนวคิดทฤษฎีหนึ่งหนึ่งเช่นเข้าใจแนวคิดประชาธิปไตยเนี่ยก็อาจจะต้องสามารถอธิบายออกมาได้ไม่ว่าจะผ่านคำพูดหรือว่าการเขียน อย่างนี้เป็นต้นครับ
ถ้าสรุปคร่าวๆมันก็เหมือนกับเป้าเนาะวัตถุประสงค์การเรียนรู้ก็คือเหมือนเป้าที่เราแบบอยากให้ผู้เรียนไปถึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วว่าแต่ไอ การกำหนดเป้าตรงเนี้ยมันมีความยากยังไงล่ะครับในในบริบทของครูว่าทำไมมันเป็นสิ่งที่เราเรามองว่า เอ ไอ มันจะจะช่วยได้อะครับ
จริงๆก็มีความยากในการทำงานเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่นามธรรมมากจับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมองของคนแล้วถ้าสมมติว่าเป้าหมายการเรียนรู้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆหรือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ถนัดเนี่ยเราก็จะนึกไม่ออกเลยว่านักเรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้ถึงจะเรียกว่าเรียนรู้เรื่องนั้นแล้ว ยกตัวอย่างนะครับเอ่ออย่าง critical thinking เนี่ยเวลาคนบอกว่ามี critical thinking โมดคิดว่าเขาต้องทำอะไรได้ครับ
จริงๆคำว่า critical thinking เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นทักษะใช่ไหมถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันคือทักษะ การคิดเชิงวิพากษ์ใช่ไหมครับซึ่งจะเห็นว่า บนสังคมออนไลน์เนาะหรือสังคมทั่วๆไปเนี่ยพูดกันถึงมากว่าคนต้องมี critical thinking อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าพอจะทำออกมาเป็นคำพูดเนี่ยเพื่ออธิบายเนี่ยยากมากเลยตัวผมเองผมก็ยังรู้สึกเลยว่ายากเนาะแต่ถ้าสมมติว่าต้นถามผมเนี่ยว่า critical thinking มันคืออะไรผมคงนึกถึง กรณีที่เราเสพสื่อบนโลกออนไลน์เนาะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราไม่ควรที่จะเลือกเชื่อ ครั้งแรกที่เราเห็นแต่ว่าเราอาจจะต้องวิเคราะห์เนาะแล้วก็ประเมินดูว่าเอ้ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอะครับ
อืมครับที่โมดเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับจริงๆ ถูกต้องเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ critical thinking แต่ว่าในทางวิชาการแล้วเนี่ย critical thinking หรือว่าทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยยังมีความซับซ้อนกว่านั้นยังมีมิติอื่นๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจความหมายที่ครบถ้วนเนี่ยก็อาจจะทำให้วิธีการสอนที่เราเลือกหรือวิธีการประเมินที่เราเลือกใช้กับ critical thinking เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมได้นะครับ
อืมซึ่งตรงนี้จริงๆเนี่ยผมมองว่า ถ้ามันมีความยากในเรื่องของความหมายใช่ไหมครับว่ามันหมายความว่าอะไรแล้วถ้าไม่แน่ใจในเรื่องของความหมายเนี่ยอาจจะไปใช้ในเรื่องของการประเมินวัดผู้เรียนไม่ได้เนี่ยผมว่า Gen เอ ไอ สามารถมาช่วยครูตรงนี้ได้นะครับเราก็สามารถที่จะให้ Gen เอ ไอ ครับลองอธิบายใช่ไหมความหมายของตัวเป้าหมายการเรียนรู้อะไรก็ตามนะครับอย่างกรณีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ critical thinking ใช่ไหมครับซึ่งเราก็อาจจะบอกไปเลยว่าโอเคอยากให้ผู้เรียนเกิดสิ่งนี้ผู้เรียนควรมีพฤติกรรมออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง พอเจ้า Gen เอ ไอ เนี่ยมันผลิตมาเนี่ยผมก็ เห็นแล้วว่าโอเคถ้าจะมีทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ก็อาจจะต้องรู้จักตั้งคำถามใช่ไหมครับแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ประเมินหลักฐานด้วยเหตุผลอันนี้ต้นคิดว่ามัน สิ่งที่มันผลิตมามันดูมีความสมเหตุสมผลไหมครับ
ครับสมเหตุสมผลมากเลยครับมีความ ครบถ้วนสมบูรณ์เพิ่มขึ้นจากที่โมตอบมานะครับเพราะว่าอย่าง
อืม
critical thinking ในความหมายเนี่ยทางวิชาการเนี่ยครับก็อาจจะหมายถึงความสามารถของคนที่จะตั้งคำถามวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปสู่การสร้างข้อสรุปแล้วก็การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลอย่างนี้ซึ่ง ChatGPT เนี่ยครับก็ให้ผลลัพธ์ออกมาได้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนพอสมควรเลยครับ
อันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเข้าใจว่าในบริบทของห้องเรียนที่แตกต่างกันเนี่ยครูในวิชาที่ต่างกันก็อาจจะมองหาตัวอย่างของ พฤติกรรม ที่แสดงถึง critical thinking เนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างกรณีของผมเนี่ยที่อาจจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับก็อาจจะอยากรู้ว่าเออถ้าผู้เรียนเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แล้วมี critical thinking เนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะอันนี้เราก็สามารถที่จะให้ เอ ไอ ครับช่วยได้เนาะโดยเราอาจจะเพิ่มบริบทเข้าไปว่าโอเคถ้าเราอยากให้เกิด critical thinking เนาะนะครับในบริบทของวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย หน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเป็น เอ ไอ ผลิตมาเนี่ยจะเห็นว่ามันก็อาจจะพูดในบริบทของการทดลองใช่ไหมครับว่าโอเค นักเรียนจะต้องเหมือนกับว่ารู้จักทำการทดลองใช่ไหมครับแล้วก็ประเมินดูว่าโอเค ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันมันสมเหตุสมผลสอดคล้องกับสมมติฐานที่เขาตั้งไว้อย่างไรครับ
หลังจากได้วัตถุประสงค์การเรียนรู้แล้วครับ ส่วนต่อไปที่คุณครูต้องทำต่อคือส่วนที่เรียกว่าสาระสำคัญของการเรียนรู้
แล้วสาระสำคัญของการเรียนรู้นี่มันต่างจากวัตถุประสงค์การเรียนรู้อย่างไรครับ แล้วก็มันมันสำคัญอย่างไรครับต้น
ครับ ก็ถ้าสังเกตวัตถุประสงค์การเรียนรู้เมื่อสักครู่ครับ จะเห็นว่าพฤติกรรมของนักเรียนไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าขาดก้อนของความรู้ เราคาดหวังให้นักเรียนอธิบายแนวคิดทฤษฎีหนึ่งได้ เราก็จะต้องมีแนวคิดทฤษฎีไปสอนนักเรียนใช่ไหมครับ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงครับ เรามีความรู้เยอะมากมายเกินกว่าที่เวลาโรงเรียนเนี่ยจะสามารถสอนได้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าสาระสำคัญกำหนดเลือกเฉพาะเนื้อหาที่จำเป็นต้องรู้ในการบรรลุเป้าหมายนั้นๆออกมาแล้วก็เขียนในรูปแบบของย่อหน้าเพื่อให้เห็นว่าในคาบนี้ครับจะต้องสอนเรื่องอะไรบ้างครับ
จากที่ฟังต้นพูดมาเนี่ยผมก็มองเห็นว่าสาระสำคัญเนี่ยมันเหมือนเป็นสรุปขององค์ความรู้ใช่ไหมครับซึ่งความรู้ตรงนี้มันก็เป็นความรู้ที่จำเป็นที่นักเรียนจะต้องมีเพื่อที่จะสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตรงนี้ผมมองว่า Gen เอ ไอ เนี่ยมันก็น่าจะมีศักยภาพที่มากเพียงพอที่จะช่วยครูเขียนสาระสำคัญออกมาได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเริ่มต้นง่ายๆจากการกำหนดพร้อมออกมาก่อนนะครับกำหนดคำสั่งมาก่อนว่าเราเนี่ยต้องมีอะไรที่ใส่เข้าไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระดับชั้นที่สอนเนื้อหาที่สอนใช่ไหมครับแล้วก็บอก เอ ไอ ครับให้เขียนสาระสำคัญของบทเรียนออกมาเลยนะครับจำนวนกี่ย่อหน้าก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย Gen เอ ไอ ก็น่าจะสามารถช่วยเขียนสาระสำคัญออกมาได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุประสงค์การเรียนรู้หรือว่าสาระสำคัญเนี่ยครับโจทย์สำคัญเวลาครูทำงานคือต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เขียนเนี่ยถูกต้องทางวิชาการมากๆเลย แต่ว่าสองตอนที่ผ่านมาโมดก็บอกเสมอว่า เอ ไอ เนี่ยใช้การเดาคำแล้วก็อาจจะผิด
อืม
แล้วกับเรื่องที่ต้องอาศัยความถูกต้องทางวิชาการสูงขนาดนี้เนี่ย จะทำยังไงดีครับ
อย่างที่เราพูดกันมาตลอดใช่ไหมครับว่า เอ ไอ เนี่ยมันบางทีข้อมูลมันก็อาจจะผิดผิดพลาดพลาดเพราะว่ามันก็ใช้การเดาแต่ว่าการเดาของมันก็อาจจะโอเคไม่ได้เดาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าซะทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอจะมีวิธีอยู่ครับที่เราสามารถที่จะเพิ่มตัวคุณภาพของผลลัพธ์เนาะไม่ให้ มีความผิดพลาดมากจนเกินไปนะครับในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าเราเนื่องจากว่าไอตัวสาระสำคัญเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเหมือนเป็นสรุปองค์ความรู้ใช่ไหมครับซึ่งตัว เอ ไอ เนี่ยมันก็อาจจะไปดึงความรู้มาจาก หลาย ๆ ที่เนาะถ้าสมมุติว่าเรามีองค์ความรู้ที่เรารู้อยู่แล้วว่าอยากให้ผู้เรียนได้เนี่ยเราอาจจะแนบไฟล์ อาจจะเป็นแนบไฟล์หลักสูตรอาจจะเป็นแนบไฟล์ของเนื้อหาที่เราใช้สอนเนี่ยเข้าไปแล้วก็อาจจะให้มันสรุปเป็นสาระสำคัญออกมาตรงนี้ก็อาจจะลดความผิดพลาดของข้อมูลได้เพราะว่าเรามีตัวอย่างของข้อมูลที่อยากให้ เอ ไอ ไปหยิบยกมานะครับในหลายครั้งเนี่ยเวลาเราให้ เอ ไอ เนี่ยทำงานอะไรสักอย่างให้เราเนี่ยเราอาจจะขอแหล่งอ้างอิงซึ่งแม้ว่าจะขอแหล่งอ้างอิงแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแหล่งอ้างอิงลอยๆซึ่งเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาจริงๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ระมัดระวังไว้เหมือนกันครับ
ครับ เนื้อหาตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ ทำแผนการสอนกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าต้องการแผนการสอนที่ไม่ซับซ้อนมากเนี่ยใช้พรอมต์สำเร็จรูปก็ได้ แต่ว่าถ้าต้องการแผนการสอนที่มีคุณภาพสูง ก็อาจจะต้องกำหนดงานให้ชัด แบ่งเป็นงานย่อยๆ แล้วก็เลือกให้ เอ ไอ เข้ามาช่วย อย่างงานย่อยๆที่ตอนนี้เราทำด้วยกันเนี่ยก็คือการให้ เอ ไอ ช่วยอธิบายเป้าหมายการเรียนรู้ยากๆให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ให้เหมาะกับวิชาของท่านมากขึ้น รวมถึงให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยกำหนดความรู้ที่สำคัญจำเป็นกับการบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ในคาบนั้น ซึ่งทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้วนะครับ แต่ว่าความสะดวกของการใช้ เอ ไอ เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่แลกมา ก็คือความเสี่ยงที่ข้อมูลอาจจะเกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการตรวจสอบคุณภาพของผลลัพธ์ที่ เอ ไอ ทำมาให้ ทั้งจากคำตอบก็ดี รวมถึงการตรวจแหล่งอ้างอิงที่เขาใช้ แล้วก็หากมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อาจจะให้ เอ ไอ สรุปจากชุดข้อมูลนั้นก็ได้ครับ เนื้อหาในตอนถัดไปเราจะยังคุยเรื่องการทำแผนการสอนกันอยู่ แต่จะขยับไปเรื่องการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ว่าทำอย่างไรนักเรียนจะไปถึงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ครับ